Good morning, my lovely audience and the guests of honor. Today, we are the represent of Pracha Samakhi School on behalf of หนังบักตื้อ of Pracha Samakhi Show. We are delighted to หนังบักตื้อ get opportunities to present our local play หนังบักตื้อ in order to prepare to work the ASEAN Community twenty fifteen for the policy of a government, as we are students of Pracha Samakhi School have created the local call Improving ASEAN Language through หนังบักตื้อ to work twenty-first century. Hey, Mister Gao, Mister Yotong, and Mister Map, come on please.
นี่นี่สืบเนื่องจากที่ หนังบักตื้อนะครับสมัยเป็นเด็กนะครับก็เรียนเรียนรู้ที่เป็นเด็กว่ามีงานต่างๆงานประจำปีนะครับเราได้ใช้หนังบักตื้อตรงนี้นะไปดูไปชมแล้วก็เป็นเป็นการแสดงที่ที่ค่อนข้างที่ ให้ชุมชนให้ความสำคัญและก็จะนับวันจะหายไปจาก ท้องถิ่นของพวกเรานะครับก็พอดีมาเห็นงานตรงนี้แล้วก็เป็นงานที่เออดีนะ น่าจะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เด็กเด็กมีความชอบแล้วมาทำและพื้นฐานของคุณครูที่อยู่โรงเรียนนะครับแก ท่านมีความชำนาญเป็นพิเศษในเรื่องนี้ และก็มีพรสวรรค์และสามารถที่จะถ่ายทอดตรงนี้ไปไปสู่เด็กเยาวชนที่มีความสนใจนะครับก็ก็มีความเห็นว่าน่าจะใช้กิจกรรมนี้เพื่อไปบูรณาการในเรื่องของการใช้ เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระนะครับโดยเฉพาะทักษะทางภาษาอังกฤษซึ่งมาแรงนะครับจะนำประเทศสู่อาเซียนนี่ก็ได้นำภาษามาสื่อความหมายกันนะเป็นสื่อทางหนึ่งนะครับที่เด็กชอบแล้วก็มาผ่านตัวละครนะครับผ่านตัวละครที่มีอยู่ในเด็กๆชอบนะครับมีไอ้เท่งไอ้แหม่คือท่านอาจารย์ระเบนนะครับผมก็ต้องเรียนถึงท่านว่าท่านสามารถถ่ายทอดตัวนี้ให้เด็กและก็สามารถที่จะทำให้เด็กนั้นชอบ
สวัสดีครับท่านประตือ เออ สวัสดีไอ้ยอทอง
สวัสดีครับย่าพ่อปลัดตือ
เออ สวัสดีไอ้แมบ
จ่มอิหยังน้อครับท่านปลัดตือ ฟังบ่รู้เรื่อง
จริงด้วย ได้ยินว่าส้มผักเสี้ยนอะไรทำนองนี้แหละ
แม่นอยู่บ่ครับท่านปลัดตือ ลักกินส้มผักเสี้ยนผู้เดียวบ่เอิ้นหมู่
เอ็งก็พูดไปสุ่มสี่สุ่มห้ามันไม่ใช่ส้มผักเสี้ยน ข้ากำลังพูดถึงอาเซียน ไม่ใช่ส้มผักเสี้ยน
แม่นหยังน้ออาเซียน แมบ โตรู้อยู่บ่ว่าอาเซียนคืออิหยัง
โอ้ย จังแม่นพากันปึกเนาะอาเซียนก็คือน้องของพ่อชื่อว่าเซียน ก็เลยเอิ้นว่าอาเซียน ถ้าเป็นอ้ายของพ่อเพิ่นก็สิเอิ้นว่าลุงเซียน
มันแม่นอยู่บ่ล่ะครับท่านปลัดตือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อาเซียนเป็นอักษรย่อภาษาอังกฤษ คือตัว A S E A N ซึ่งย่อมาจากคำว่า Association of Southeast Asian Nation มีประเทศที่ร่วมกลุ่มกันเป็นสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศคือ ไทย ลาว พม่า เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และประเทศบรูไน
โอ้ ท่านปลัดตือนี่รู้หลายเนาะ สมกับเป็นปลัด เอ๊ะ ท่านปลัดตือครับ เขารวมโตกันเพื่อเฮ็ดอิหยังน้อครับ
เขาก็ร่วมกันเพื่อจุดประสงค์สามประการคือ หนึ่ง ด้านการเมืองและความมั่นคง สอง ด้านเศรษฐกิจ สาม ด้านสังคมและวัฒนธรรม อ๋อ ข้าก็นึกว่าจะรวมตัวกันเพื่อลงแขกดำนา
โอ้ย ถ้าเป็นจั่งซั้นก็ดีซะแหล้ว